ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะเปิดเวทีพบสื่อมวลชนนะคะเพื่อรับฟังปัญหาและแนวทางแก้ไขร่วมกันค่ะโดยคณะสื่อมวลชนได้สะท้อนปัญหาด้านยาเสพติดการขาดแคลนสาธารณูปโภคด้านการสาธารณสุขและแนวทางการพัฒนาประชาชนก่อนการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ที่ห้องประชุมสองศาลากลางจังหวัดจันทบุรีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีได้เปิดเวทีสาธารณะในโครงการผู้ว่าพบสื่อมวลชนโดยมีนายธเนศเทียนนันท์ประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีได้กล่าวต้อนรับนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยคณะสื่อมวลชนทั้งสื่อวิทยุโทรทัศน์และสื่อสิ่งพิมพ์เข้าร่วมโครงการกว่า เจ็ดสิบ คนเพื่อรับฟังปัญหาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันโดยประเด็นสำคัญที่คณะสื่อมวลชนได้สะท้อนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดคือปัญหายาเสพติดที่ลุกลามถึงกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและผู้แอบอ้างเป็นข้าราชการเพื่อสร้างประโยชน์ต่อตนเองซึ่งแม้จังหวัดจันทบุรีจะมีสถิติการจับกุมยาเสพติดสูงและมีการปราบปรามอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังพบว่ามีการแพร่ระบาดของยาไอซ์และยาบ้าตามแนวชายแดนและเขตชุมชนอีกเป็นจำนวนมากพร้อมด้วยปัญหาการขาดแคลนด้านสาธารณูปโภคด้านการสาธารณสุขโดยเฉพาะเตียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรียังมีไม่เพียงพอจึงเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อต้อนรับในยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โครงการผู้ว่าพบสื่อก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะฮะก็ได้สะท้อนถึงหลายๆเรื่องที่บางครั้งเนี่ย เราก็ได้คุยกับพ่อพ่อเมือง ซึ่งเป็น เป็นพ่อเมืองแล้วเราก็ได้พูดคุยในเรื่องของปัญหาต่างๆเหมือนเหมือนมาคุยกันท่านก็รับรู้ใน หลายๆเรื่องที่สื่อได้มาพบนะฮะได้มาพบกัน นะครับก็มันมีประโยชน์หลายๆเรื่องบางเรื่องที่ทางส่วนราชการอาจอาจจะคือทำงานอยู่แต่ว่าเราเราเป็นสื่อนี่มีหลายหลายมุมที่ บางครั้งเราก็เอามาพูดมาคุยกันทางทางส่วนราชการได้คือสองเรื่องหลักก็คือ ในมุมมองของผมคือเตรียมความพร้อมเข้าสู่ เอ อี ซี เนี่ยนะฮะ เอ อี ซี ก็คือเรื่องเรื่องแรกที่ได้ได้เรียนท่านผู้ว่าไปก็คือในเรื่องของว่า โดยเฉพาะในเรื่องของสาธารณสุขบ้านเราจังหวัดจันทบุรีแล้วก็โรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะฮะ เท่าที่เราพอทราบนะครับเป็นเป็นโรงพยาบาลสูงเป็นโรงพยาบาลศูนย์แล้วมีคนเยอะ ซึ่งมาทั้งตะวันออกนะฮะจากสระแก้วจากตราดจากระยองบ้างแต่ขนาดเดียวกันเนี่ยนะฮะก็ ถ้าเกิดเปิด เอ ไอ ซี แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเราแน่นอนต้องเข้ามานะครับซึ่งเขาปวดเจ็บป่วยเรา ก็ต้องมาพึ่งพารักษาที่โรงพยาบาลบ้านเราเนี่ยทีนี้มาถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย ในการต้อนรับในเรื่องของเตียงที่พักในเรื่องของแพทย์พยาบาลไม่เพียงพอเราจะทำยังไงเราเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้นะครับก็ได้ได้เรียนถามท่านผู้ว่าไปในประเด็นนี้นะฮะว่าเตรียมความพร้อมยังไงนะฮะ
ขณะที่นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่าหากประชาชนพบเจอเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดให้แจ้งได้โดยตรงหรือถ่ายคลิปวิดีโอไว้ซึ่งหากพบจะจัดการขั้นเด็ดขาดส่วนการขาดแคลนเตียงคนไข้ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้ของงบประมาณไปกว่า สี่ร้อย ล้านเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอย่างเร่งด่วน
จะไม่ค่อยมี มากมายก่ายกองนักก็มีบางรายบอกว่ายังมีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเข้าไปกระทำเสียเองซึ่งเรื่องนี้ก็อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้เพราะถ้าพูดลอยๆอย่างเงี้ยเราคงจะไปค้นหายากนะฮะแต่ถ้าบอกระบุมาเลยตำแหน่งไหนถ้าชื่ออะไรยิ่งดีถ้าระบุไม่ได้ท่านถ่ายคลิป นะฮะชาวบ้านเช่นเดียวกันครับถ่ายคลิปมาเลยครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดู นะฮะ อันที่สองเนี่ยที่เขา พูดถึงทางคณะสื่อที่ได้กรุณาแนะนำนะคือเรื่องของ เอ อี ซี คือประชาคมอาเซียนนะฮะว่าทางจังหวัดเราได้เตรียมการไปอย่างไรผมเรียนเลยนะว่าเรื่องเนี้ยเรามองมาก่อนมากกว่าจังหวัดอื่นอีกนะฮะตั้งแต่ได้มีการอบรมในเรื่องของภาษานะครับกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมถึงการให้ความรู้กับนักธุรกิจหัวหน้าส่วนราชการโดยเชิญ ผู้มีความรู้ในเรื่องของ เอ ซี เนี่ยมาสัมมนาที่ เค พี แกไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการที่เราจะวางแผนนะครับเพื่อที่จะ ทำการ บรรจุข้อมูลเข้าสู่เว็บไซต์ของทางจังหวัดเป็นสิบภาษา ในข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ สถานที่สำคัญสำคัญแผนที่ข้อมูลจำนวนประชากรข้อมูลในเรื่องของเกษตรอะไรต่างๆนะฮะเพื่อที่จะให้ ทางต่างประเทศเนี่ยเขารู้ข้อมูลของเราแล้วก็มา บริการเราใช้บริการของเราประกอบกับในประเทศอาเซียนอีกสิบประเทศ เราก็จะมีข้อมูลเป็นภาษาไทยบรรจุอยู่ตรงนี้ด้วย โรงพยาบาลนะครับคือขณะเนี่ยผมได้รับทราบนะฮะว่าโรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์ ผู้ที่มาใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ยมีทั้งคนสระแก้วนะคนตราด คนระยอง นะนอกจากคนจันทร์แล้ว ยังมีคน กัมพูชาด้วยที่เข้ามา อาคารจำนวนเตียงนะฮะ ถ้าพูดถึงอัตราการพัฒนาเนี่ยมันน้อยกว่าจำนวนคนที่เข้ามาอย่างหนาแน่น โรงพยาบาลก็บอกว่ายังไม่ได้งบในเรื่องของการก่อสร้างอาคารจำนวนเตียงเนี่ยมาเป็นเวลาช้านานแล้ว ผมได้รับทราบนะครับจากท่าน สสประวัติอุตโมทเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องเนี้ยท่านได้เข้าไปดูแล้วก็คิดว่าจะได้งบประมาณประมาณสักถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะสี่ร้อยล้านบาท เพื่อที่จะมาก่อสร้างอาคาร ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ โดยการวิ่งเต้นประสานงานของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านหมออัสดาเนี่ยท่านไปวิ่งหลายรอบแล้ว นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของเม็ดเงินที่เข้ามาจริงเนี่ยผมยังไม่เห็นนะฮะแต่ทราบอย่างเดียวนะฮะเป็นการรายงานด้วยวาจา นะครับว่าจะเข้ามานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมเห็นว่าจำเป็น แล้วก็ต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า เอ อี ซี แล้วถ้าคุณไม่มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ไม่มีจำนวนเตียงที่เพียงพอแล้วเนี่ย ผมว่า มันก็จะก่อให้เกิดปัญหากับประชาชนในภายภาคหน้าได้
นอกจากนั้นยังมีชมรมดีเจเยาวชนจังหวัดจันทบุรีรวมสะท้อนถึงการสนับสนุนเวทีแสดงความรู้ความสามารถของเด็กและเยาวชนในจังหวัดจันทบุรีซึ่งมองว่าเด็กจันทร์มีความรู้ความสามารถยังมีอีกมากแต่ขาดการสนับสนุนและการเปิดเวทีการแสดงความสามารถซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เสนอให้รวมกลุ่มเยาวชนและทางจังหวัดจะให้การสนับสนุนด้านงบประมาณต่อไป
สำหรับวันนี้นะครับก็ที่ได้ มาพบผู้ว่านี้นะครับก็สะท้อนในเรื่องของเวทีความสามารถของเยาวชนในจันทบุรีเพราะว่าในตอนนี้ความสามารถของเด็กในจังหวัดจันทบุรีมีเยอะมากแต่เวทีที่จะส่งเสริมน่ะมีน้อย เพราะทำให้เยาวชนในจันทร์ต้องไปออกไปโชว์ตามต่างจังหวัดแต่ตัวผมเองอยากให้จังหวัดจัดเวทีแบบนี้ขึ้นมาเยอะๆเพื่อที่จะได้ให้เยาวชนมาโชว์ความสามารถของตัวเองกันเยอะๆเพื่อจะได้ไม่เอาเวลาว่างไปทำไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้เอาเวลาว่างเนี่ยมา อยู่ในเรื่องของความสามารถของตัวเองเพราะว่ามีการแสดงเยอะมากจน จนที่ผมจะจัดร่วมกับประชาสัมพันธ์จังหวัดจัดการประกวดจันทบุรี Infinity Show ที่รวมเยาวชนในจันทร์ที่มีความสามารถมาโชว์นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีแต่ว่าอยากให้จังหวัดจันทร์เนี่ยทำเวทีแบบเนี้ยเยอะๆหรือว่าเยอะมากขึ้นกว่าเดิมครับ
สิ่งที่อยากจะเห็นในอีกประมาณสองสามปีข้างหน้านี่คือ กิจกรรมหรือว่าคืออะไร
ก็ สิ่งที่อยากจะเห็นนะครับเพราะว่าในเรื่องของ วิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผู้ใหญ่ก็พูดกันไปเยอะแล้วส่วนผมเนี่ยอยากจะให้พูดถึงเรื่องกิจกรรมครับกิจกรรมความสามารถเพราะว่าเด็กของเราเนี่ยก็ไปโชว์ตามเวทีใหญ่ๆตามช่องทีวีใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากแต่ก็ไม่มีแรงสนับสนุนเพราะส่วนมากจะไปโดยส่วนตัวกันเองนะครับไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุนก็อยากให้ผู้ใหญ่ในเล็งเห็นตรงนี้เยอะๆ